การทำงานทางโลกทุกอย่างไม่ว่างานเล็กหรือว่างานใหญ่จะเป็นภาครัฐหรือเอกชนต่างก็ปรารถนาที่จะประสบผลสำเร็จด้วยกันทั้งนั้นการประสบความสำเร็จนำมาซึ่งความปลื้มปิติของตัวเองและความยินดีปรีดาของผู้คนรอบข้างทำให้รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลผู้มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อคนอื่นๆการทำงานทางใจคือการฝึกฝนใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งจนได้บรรลุธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งภายในก็เป็นที่ปรารถนาของนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเพราะเมื่อ,อไรที่ประสบความสำเร็จในการทำใจหยุดนิ่ง เกิดความสว่างสวยขึ้นภายในใจของบุคคลนั้นก็จะเป็นที่ยินดีปรีดาทั้งของมนุษย์และเทวาทั้งหลายอีกทั้งยังเป็นที่พึ่งแกสรรพสัตว์ได้อีกด้วยงานทางใจเป็นงานที่ยิ่งใหญ่และสำคัญกว่าง,งานทางโลกเป็นงานหลักของการเกิดมาเป็นมนุษย์เพราเป้าหมายของมนุษย์ทุกคนคือ จะต้องทำตนให้หลุดพ้นจากอสวกิเลสเข้าสู่นิพพานนะจ๊ะมีวาระพระบาลีที่ปรากฏอยู่ในมหาควินทสูตรว่าถ้าพวกพระองค์ละกามทั้งหลายซึ่งเป็นสิ่งที่ปุตุชนคล้องได้แล้วจงปารบความเพียรมั่นคงเป็นผู้มีขันติเป็นกำลังทั้งมีใจตั้งมั่นเถิด ทางนั้นเป็นทางตรงทางนั้นเป็นทางยอดเยี่ยมเป็นพระสัตธธรรมที่พวกสัตว์บุรุษร,รักษาแล้วเป็นไปเพื่อการเข้าถึงพรม,มโลกการจะวัดว่าใครพอมีโอกาสจะได้ไปสู่พรม,มโลกบ้างถ้าในสังเกตที่จิตใจซึ่งไม่คลองเกี่ยวและไม่ยึดติดในเบญจากามาคุณทั้งหลายคือ สามารถสอนตัวเองได้ในระดับหนึ่งว่าความสุขที่ยิ่งใหญ่ไพศาลและยาวนานกว่าความสุขของชาวโลกก็ดียิ่งกว่าความสุขอมน,นทิพย์ของชาวสวรรค์ก็ดียังมีอยู่อีกซึ่งก็คือความสุขอันเป็นพรหมสมบัติที่เกิดจากได้ฌานสมาบัติเพราะฉะนั้นเมื่อพุทธศาสนาย,ยังไม่ถือกำเนิดขึ้นในโลก ผู้รู้ทั้งหลายซึ่งมีภูมิรู้ภูมิธรรมในระดับหนึ่งคือยังมีใจไปไม่ถึงกระแสพระนิพพานท่านมักจะสละชีวิตทางโลกแล้วออกบวชประพืชพรหมจรรย์เป็นดาบทักพรรฤาษีชีพไรยมันฝึกฝนอุบรมจิตอยู่ตามป่าเขาลำเนาไราบางท่านก็เข้าไปในป่าหิมพาน มีผลหมาก,กรากไม้และเผือกมันเป็นอาหารบำเพ็ญตาบะท,ทำจนแก่กละาได้ฌานสมาบัติในระดับต่างๆเป็นผู้ทรงอภิญญาที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้คระละโลกแล้วก็ไปสู่พลมโลกชั้นต่างๆตามกำลังของฌานสมาบัติในอยโยคุระสูตรมีข้อความที่น่าสนใจ ซึ่งกล่าวถึงพรมโลกเอาไว้ว่าสมัยหนึ่งท่านพระอนนเทเถระได้เข้าไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแล้วทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญระองทรงทราบอยู่หรือว่าพระองทรงเข้าถึงพรมโลกด้วยพระิ์รพร้อมวราการสาเร็จแต่จิตผู้ทรงตอบว่าเราทราบอยู่อนนท เราเข้าถึงพรมโลกด้วทิพร้อมนังกายอันสำเร็จแต่จิตแต่พระนนทุนถามตอบอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญรองทรงทราบอยู่หรือไม่ว่าร่องทรงเข้าถึงพรมโลกด้วยพริตพร้อมนังพระวรากายอันประกอบด้วยมหาภูตรูปสีน่นี้ผู้ทคงก็ทรงตอบยืนยันว่าทราบเหมือนกัน พอนนท์ได้ฟังพุทธานุภาพแล้วก็ทูลสรรเสริญว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการทิพลงทรงเข้าถึงพรมโลกด้วยพรฤทธิ์พร้อมทั้งพระวรากายอันสำเร็จแต่จิตและพระวรากายอันประกอบด้วยมหาภูตร,รูปสีน่นี้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ทําไม่เคยมีมาก่อนเลยพระเจ้าค่ะและผู้มีอภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนอานนท์พระตถาคตทั้งหลายเป็นผู้อัศจรรย์และเป็นผู้ประกอบไปด้วยธรรมอันน่าอัศจรรย์เป็นผู้ไม่เคยมีมาและเป็นผู้ประกอบไปด้วยธรรมอันไม่เคยมีมาว่าแล้วก็ทรงอธิบายต่อไปว่าดูก่อนอานนท์สมัยใดตถาคตตั้งกายไว้ในจิต หรือตั้งจิตไว้ที่กายก้าวลงสู่สุขสัญญาและระหุสัญญาในกายอยู่สมัยนั้นกายของพระตถาคตย่อมฟอ่องเบาอ่อนนุม่มควรกับการงานและผุดพองกว่าปกติเปรียบเหมือนก้อนเหล็กที่เผาไฟอยู่ย่อมเบาวกว่าปกติ อ่อนกว่าปกติดูก่อนอนอนสมัยใดที่พระตถาคตตั้งกายลงไว้ในจิตหรือตั้งจิตไว้ในกายก้าวลงสู่สุขสัญญาและระหุสัญญาในกายอยู่สมัยนั้นกายของเราตถ,ถาคตย่อมลอยขึ้นจากแผ่นปฐพีแล้วก็ขึ้นสู่อากาศได้ โดยไม่ยากเลยเราะถาคตย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือคนเดียวแสดงให้เป็นหลายคนก็ได้หลายคนแสดงให้เป็นคนเดียวก็ได้แจ้มหน้าทางกาไปตลอดพมรก็ได้เปรียบเสมือนปุยนุ่นซึ่งเป็นเชื้อาตาที่เบาย่อมลอยจากแผ่นดิน ขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากเลยอปประมาณิฉันใดในสมัยที่เราตถาคตตั้งกายลงไว้ในจิตหรือตั้งจิตลงไว้ในกายก้าวลงสู่สุขสัญญาและระหุสัญญาอยู่สมัยนั้นกายของเราตถาคตย่อมลอยจากแผ่นปฐพีและขึ้นสู่อากาศได้ โดยไม่ยากฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนอานอนท์สมัยนั้นกายของพระตถาคตย่อมลอยจากแผ่นดินขึ้นสู่อากาศได้โดยไม่ยากเลยตถาคตย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างหรือใช้อำนาจทางกายไปตลอดพรม,มโลกก็ได้นี่ก็คือพุทธานุภาพอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้า ซึ่งหลวงพ่อได้ยกขึ้นมากล่าวเอาไว้เพื่อแสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งแทงตลอดในพรมโลกทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถเสด็จไปสู่พรมโลกได้ได้กายเนื้ออีกด้วยสำหรับวันนี้เนะี่ยเราก็มาถึงพรมโลกชั้นที่สิซึ่งมีนามเรากดว่าเวหัพลาภูมิ เป็นในอยู่ของพรหมจำพวกหนึ่งซึ่งสวยพรหมสมบัติจะเกิดจากอำนาจฌานสมาบัติที่มีผลอย่างภัยบู์เต็มที่กว่าพรหมชั้นต่ำดังที่หลวงพ่อได้พันนานามาแล้วก่อนอื่นหลวงพ่อขอทำความเข้าใจย้อนหลังเกี่ยวกับพรหมโลกชั้นล่างๆว่าผลแห่งฌานกุศล ที่ทรงให้ผู้ที่ได้ฌานสมาบัติไปเกิดในภรมโลกทั้ง9ชั้นที่กล่าวมาแล้วคือปฐมฌานภูมิทั้งสามซึ่งได้กแก่ปริสัทชาพุโรหิตามหาพรหมมาทุติยฌานภูมิมีสามคือปริตาภาอัปมานาภาอาพัสรา ตติยะชาญภูมิสามชั้นมีปริตตสุภาอปมานาสุภาสุภกินหาผลของชาญนากุศลที่ส่งให้ไปอุบัติเกิดในพรมโลกทั้งเก้าเหล่านี้เนี่ยไม่เรียกว่ามีผลภัยบุญเต็มที่ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเหตุผลตามสภาพธรรมที่เป็นจริงคือ เมื่อคราวที่โลกถูกทำลายด้วยไฟนั้นปฐมภูมิชาทั้งสามก็ถูกทำลายลงด้วยเมื่อคราวที่โลกถูกทำลายด้วยน้ำปฐมภูมิชาทั้งสามและทุติยชาภูมิทั้งสามรมเป็นหกภูมิก็ถูกทำลายลงไปด้วยครา้โลกถูกทำลายด้วยลมลมบาลายการก็ได้ลุกลามไปถึงตติยชาภูมิซึ่งมีสามชั้น รแมนกาพรหมภูมิทั้งหมดนี้ก็ถูกทำลายลงด้วยไม่มีเหลือเลยเพราะฉะนั้นบรรดาพรหมทั้งหลายที่ไปอบัติอยู่ในพรหมภูมิเหล่านี้เนะี่ยจะมีโอกาสสวยสุขอันประณีตยอยู่เต็มที่ตามไขของอาอยุได้ก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้นพร้อมกับโลก,กเริ่มสร้างเท่านั้นส่วนพรหมที่เกิดภายหลังจากนั้น่ จะสวยพรหมสมบัติอยู่จนแต่มายุขไขไม่ได้เนื่องจากว่าพรหมวิมานในพรหมโลกนั้นๆได้ถูกทำลายลงเสียแล้วดังตัวอย่างเช่นท่านที่ได้สำเร็จตติยาชา,ชานชั้นปณิตะครั้นตายไปแล้วก็ตรงไปอุบัติเกิดเป็นพรหมในชั้นสุปกกินหาซึ่งเป็นชั้นตติยาชานภูมิ อายุขัยของสุภกินหานั้นมีประมาณกำหนดว่าเป็นเวลา64มหากับสุภกินหาพรหมที่จะมีอายุเต็ม64มหากับได้นะก็แต่เฉพาะพรหมที่เกิดขึ้นพร้อมกับโลกเ,เริ่มสร้างเท่านั้นแต่เกิดหลังจากนั้นจะต้องมีอายุน้อยลงไม่ได้ผลเต็มที่คือไม่ได้มีโอกาสอยู่ในพรหมโลกชั้นนี้ เต็มตามายุขไหเพราะมีกฎดตายตัวอยู่ว่าตติยะฌาญภูมินี้เนี่ยจะต้องถูกทําลายทุกๆรอบ64มหากับเสมอไปพร้อมจะอยู่ระดับปฐมภูมิชาญทุติยภูมิชาญและในตติยภูมิชาญจะไม่มีโอกาสได้เสวยผลแห่งชาญน,นกุศลอย่างไพ่บูรณ์เต็มที่โดยทั่วกัน แต่เวหัพร,ราภูมิเป็นพรหมภูมิที่พ้นจากการทำลายล้างทุกๆอย่างดังนั้นพรหมทุกๆองค์ที่มาอุบัติเกิดในพรหมภูมินี้เนี่ยจะมีโอกาสได้เสวยพรหมสมบัติเต็มตามอายุไขนอกจากจะได้รับผลแห่งชานุกสลของตนอย่างไพ่บูนเต็มที่แล้วพรหมเหล่าเวหัพร,ราภูมิ ยังมีความวิเศษของพรหมสมบัติเช่นพรหมวิมานและรูปร่างก็มีความประเสริฐกว่าพรหมทั้งหลายในพรหมโลกทั้ง9ที่ตามกว่าตนอีกด้วยเระว่าพรหมแต่ละองค์ล้วนแต่ทรงคุณวิเศษได้บำเพ็ญตบะทรมอย่างกลั่นกล้าจนได้บรรลุจตุทะฌานคือฌานสี อันเป็นโลป,ประชานขั้นสูงสุดมาแล้วทั้งสิน้นจึงได้มีโอกาสมาบัตในพรหมโลกแห่งนี้ซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวของนักบวชพู้เด้บำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่างเอาจริงเอาจังจนได้รับผลแห่งสัมมาปฏิบัติในระดับชาณสมาบัติแล้วก็มาบังเกิดในพรหมโลกชั้น,นต่างๆซึ่งหลวงพ่อก็ขอเล่าค้างเอาไว้ที่พรหมโลก ชั้นที่สิก่อนนะจ๊ะเอาไว้วันต่อไปค่อยมารับฟังพรหมโลกชั้นสูงสูงกันต่อสำหรับวันนี้ก็ให้ลูกทุกๆคนตั้งใจประพฤติปฏิบัติทำกันต่อไปปฏิบัติให้เขาถึงพระธรรมกายให้ได้แล้วเราจะแจ่มแจ้งในเรื่องของพรหมโลกในภาคปฏิบัติกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพรรนามัยสมบูรณ์ แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไขา้ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายมีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน